สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลาน พีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เมื่อนี้มีโอกาสมานำเสนอ สามสิบสี่ แรงครับผม ตัวนี้เป็นคูโบต้าอ่า แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที จดทะเบียนปีห้าหนึ่งครับผม สภาพงามๆเลยคันนี้พร้อมใช้งานครับผม รถบ่มีหัวบ่มีซึมครับผมเพิ่งล้างเพิ่งอาบน้ำแต่งโตวแล้ว โตรถสีสันเดิมๆครับผมยางหนางามยางหลังก็พอได้อยู่ครับยางหน้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับผม ยางหลังก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับผมใส่กันโดนๆเลย คันนี้สภาพเดิมๆครับผมเครื่องบ่เคกบ่ไอครับผมเครื่องเดิมๆเลย อ่ารถบ่เคยตัดท่อนครับเกียร์ก็บ่เคยเปิดครับ ช่วงล่างแห้งครับ ขอบล้อด้านใน สิ้นล้อสองฝั่งบ่เคยแกะครับผมฝาไฮดรอลิกบ่เคยเปิดครับถือว่าเดิมหลายเติบ ยางเดิมพร้อมรถ พี ที โอ ยังคมๆอยู่ครับสะดือแทบแทบบ่ได้ใช้งานครับผม อุปกรณ์ก็มีด้านหน้าอ่าของกอเกษตรครับผมหรือเจริญชัยแทรกเตอร์ครับขึ้นเร็วลงเร็วแน่นอนครับผมผานหลังตัวนี้ผมใส่เป็นผานไม้ครับผม ผานไม้เป็นผานหาใบหยิบสองของจตุรัสร่วมช่างครับ อันนี้เหล็กไหม้อยู่สามพัน ห้าร้อยชั่วโมงครับผม เครื่องเจ๋วๆเลยครับ ไฮดรอลิกหน้าหลังปกติครับผม เครื่องเกียร์นิ่มๆเลยครับ โดนๆสิมีสภาพแจ๋วๆจังสิเข้ามาครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่หาอยู่ที่สนใจรุ่นนี้ก็แวะเข้ามาเบิ่งมาชมได้ครับร้านอยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ร้านห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์ หนึ่งกิโลห่างสามแยกหนองงูเหลือมสามกิโลห่างสี่แยกบรรจานเจ็ดกิโลครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดมาบ่ถือบ่ฮอดก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอ่าสุผู้สุคนครับผมที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแน่ครับผม ก็มีกำลังใจในการ อ่า เฮ็ดคลิปหารถเข้ามาขายให้พ่อแม่พี่น้องครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องได้มาเลือกชม ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีก ครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณทุก sub ทุกการติดตามเด้อครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จนครับผม จากใจ พี ซี แทรกเตอร์ครับ สวัสดีครับ